เขาปริญ,ญาณ,ญญาณต้องกรกราแทพบาดลูกพ่อลูกนี้จะสานต่องานลูกพ่อให้เกลียงใรเทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงมากกว่าหนึ่งร้อยปีจุดต่อเทียนมากมี ขบทวีแสงแห่งปัญญาสอนศิท์ทั้งพองตามพันลองแห่งพระพุทธาด้วยจิตที่เมตตากรุณาต่อสิธิ์ทุกคน Oh ไดรับการฝึกวนแล้วนั้นจะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงขึ้นขึ้นผู้ที่ไม่ได้ทำสมาธินั้นก็ไม่มีการสร้างพลังมีแต่ใช้ความนึกความคิดร้อมไปด้วย uh huh. อาสะวะกิเลสมีอวิชชาตัญหาอุปทา,านเป็นตน้นได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น แล้วก็ทำให้จิดนั้นต้องคิดไปโดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้องก็เป็นโอกาสของพวกอิเลสทำให้ต้องประสบกับบาปหรือประสบกับสิ่งที่ไม่ดี แทบอาจลูกหอลูกมีกสาตอการลูกหอกให้กรีด